ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ ความเสียสละของพวกคุณ อาสาสมัครผู้กล้าหาญ คือความหวังและแสงสว่างที่ช่วยนำทางผู้ประสบภัย ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ พวกคุณคือกำลังสำคัญที่ทำให้ผู้คนสามารถยืนหยัดได้อีกครั้ง ความทุ่มเทของพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงสิ่งของ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การเสริมสร้างความเชื่อมั่น ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง ในทุกๆก้าวที่พวกคุณเดิน ทุกๆการช่วยเหลือที่พวกคุณทำ มันคือกำลังใจและความหวังที่ยิ่งใหญ่ สำหรับผู้ที่สูญเสียทั้งบ้านและทรัพย์สิน การอยู่เคียงข้างพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นใหม่ได้ การเสียสละเวลาและแรงกายของพวกคุณในการช่วยเหลือคนอื่น สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาและจิตใจที่ยิ่งใหญ่ ทุกความช่วยเหลือที่พวกคุณมอบให้นั้น เต็มไปด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำขอบ